กับเอ่ยกับสวัสดีนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับในรายการทีวี Channel กันอีกเช่นเคยครับผม เดี๋ยว part นี้ครับผมเราก็มาเล่นเซิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้น lag จังเลยวะ อ่าผมก็มาเล่นเซิร์ฟอันนี้หนึ่ง ฆ่าหมูก่อนเขาบอกฆ่าหมูเราได้ของใช่ไหม ไป โอ้โหฆ่าหมูก่อน อ้าวฆ่าแม่งแหลกคนเนี้ย ฆ่าสัตว์ดีที่สุดอะไม่อยากไปตกปลาตกปลาแล้วน่าเบื่อเออ มา ผมก็เล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดเก้า ฮะเพราะว่า ไอแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะไอไอ หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเอาชีวิตรอดนะฮะ มาเดี๋ยวเราเอาของให้เรียบร้อยก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตบหมูไม่ตายตบวัวตบหมูตบวัวตบหมูตบวัวตบหมูตบหมูตบหมู ตบวัวตบหมูตบวัวตบหมู ครับผมมีเสียงอะไรก็ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะคะอ่าไป ไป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 ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตบไก่มันตบโคตรตายครับผมมันแหลกครับผมโอ้โหมันโคตรแหลกครับผมจังวันนี้ครับผมแล้วก็ฟันนะผมผมอยาก พี วี พี ผมไม่อยาก ผมต้องการของไปแลกแอร์ก่อน ต้องการให้โหดที่สุดเลย ดาบจะพังแล้วเนี่ย โอ้โหพักนี้ครับผมเฮ้ย วี เอฟ กับ เค อาร์ เค Channel ไม่ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยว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  ตบแม่ง ดูเน็ตมันโคตรกาก กูขีดเดียวมันยังไม่แหลกเลยโหยังเล่นได้ นี่ผมไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองไงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบตบ ผมไม่หาครับผม พี วี พี เอาไม่ให้ตายไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมแป๊บนึง เพื่อนแม่งก็ดูแต่คนอวดผีอยู่นะเอามา มาเลย ผม ตอนนี้ครับผมดูคนอวดผีดูไปดูมาครับผมผีออกครับผมเดี๋ยวชิบหายแล้ว โอ้โห ไป แอดแลกของแลกของหน่อย แอดแลกของหน่อย โอ้ยแอด แลกของ ไว้ แลกของแอดแลกของหน่อยแอดแลกของ เอาแล้วไปไหนอ่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมา สงสัยจะ พี พี กันอยู่ อืม โอ้ พี พี ไม่ได้ เนื้อเนื้อหล่น พี วี พี ปะ
มาได้เลยนะคะ ไม่ทำ
มาเดี๋ยวนี้จะได้แล้วครับผม โคตรจะเนียน สกินผมนี่มันแบบ อ่าผมจะเอาไว้เล่นพวก พี วี พี อะ
ไม่ได้ทำภารกิจตรงนี้นะ แล้วมันล้างมานานพี่
ขี้โอ้โอ้นึกว่าเวลร้อย ได้ดักไหมได้ดักไหม หมดยังฮะ หมดยังฮะ หมดยังครับ เออหมดยังครับบอกมา เออ ไอ้บ้าเออ ออกมากเอา แม่งเลย ผีออกแห่เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาให้
นะฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะฮะใครชอบเอออิน ตีตี้สามศูนย์สามคนไทยตก จี พี พี อะไรไม่รู้สร้างอะไรก็ได้โอเคอะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันถ้าผมใครชอบก็ที่อย่าลืมที่จะกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับผม
เขาก็เลยมาทวงพี่อ้วน
ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้